วันนี้เรามาทำคลิป วิธีขยายหน่อบุกให้ดูนะคะ เอฟ ซี บอกว่า ทำวิธีขยายหน่อบุกให้ดูหน่อย ปกติเขาเกิดมาถ้าเขาเขาจะแตกกออย่างนี้ แตกกอแบบมีหน่อเยอะเลย เราก็จะ ขุดด้านข้างนะคะ ขุดดินออกด้านข้างกว้างๆขุดดินออกแล้วเราจะค่อยๆแซะออกมาทีละหน่อละหน่อนะคะ เราจะขุดสับออกมาทีละหน่อ แล้วเราก็จะแบ่ง แบ่งขยายพันธุ์ได้นะคะ นี่คือเราแซะออกมา มันก็จะมี มันจะมีรากติดมาด้วย เราแซะออกจากต้นแม่เขาก็จะมีรากอย่างนี้เราก็จะไปปลูกที่อื่นนะคะ เราจะเหลือแค่ต้นแม่ต้นเดียว แล้วเขาก็จะโตใหญ่สมบูรณ์จะแคะนอเดียวได้น่ะ มีโอกาสสับนอเด้แคะจับอันน้อยพี่ไปเลย จับจากอันน้อยเออแคะพร้อมกัน มันมันมันสิเป็นอ้ายน้องกันเด้เจ้าฟ้า เนี่ยมันเป็นอ้ายน้องกัน เราจะแคะออก ไปปลูกที่อื่นนะคะ ค่อยๆแซะเอานะคะ ค่อยๆสับแคะออก จากหัวต้นแม่เขา เพราะว่าเขาแตกกอเยอะ แล้วเราก็จะขยายพันธุ์ คือแซะออกมาอย่างนี้เลยไม่ต้องกลัวเขาตายนะคะ แซะออกมาแล้วก็มาแบ่งอีกทีนึง ปลูกขุมละต้นละต้นได้นะคะเราแซะออกมาแล้วก็เราก็จะมาแบ่งออก เราจะเหลือเฉพาะต้นแม่เขาไว้เขาจะ เขาจะไม่แย่งอาหารกัน แล้วเขาก็จะโต เขาจะต้นโตสมบูรณ์เพราะว่าให้อยู่เดียวๆเพราะที่ฟาร์มของเราที่สวนของเราเราจะเหลือต้นแม่ต้นเดียวนะคะ แล้วเขาจะต้นใหญ่สมบูรณ์มาก เขากำลังแตกกอเราก็จะทำการขยายพันธุ์นะคะ แตกกอออกมาทีไรเราก็ขยายพันธุ์ออกขยายพันธุ์ออกเขาก็จะ อย่างนี้ อย่างนี้ปลูกเอาไปปลูกเขาก็เกิดเลยนะคะ เราสับออกมาจากต้นแม่เขาเป็นแผลไม่เป็นไรเกิดเหมือนเดิม บุกเป็นพืชที่ปลูกง่าย ปลูกง่าย เราจะ ให้เหลือสองต้นกลาง เห็นภาพออกแล้วจะเห็นปะ เราจะต้นให้เหลือแค่ต้นแม่สองต้น นอกนั้นเราจะสับออกนะคะ เราจะเอาแบ่งไปปลูกที่อื่นนะคะ เอาต้นนั้นออกให้ได้ก่อนค่อยมาถมเหยียบแน่นๆ นั่นละซับหันละ ซับทั้งพุนหักยังขาดเออแซะ ค่อยๆแซะออก จับมันตั้ง อืมไปขุดออกอยู่ เราปลูกไว้เหมือนเดิมนะคะ เขาไม่ตายนะพรวนดินอ้อมๆเหยียบแน่นๆพรวนดินมา พรวนดิน พรวนดินมาเหยียบแล้วก็เหยียบแน่นๆน้ำมาหด เราจะเหลือไว้แค่ต้นแม่ ต้นลูกเราออกหมดเลย แล้วเขาก็จะงาม เราก็จะเอาน้ำมาลดเขา ไม่ต้องกลัวเขาตายนะคะบุกเขาเป็นพืชปลูกง่าย น้ำลดก็ฟื้นตัว ต้นหนึ่งกอหนึ่งเราจะแบ่งได้เยอะมากเราจะปลูกได้หลายหลุมมาก นี่คือเรา แบ่งออกมานะคะ แบ่งออกมาจาก ต้นเดียวกอเดียวเราจะได้เยอะมาก เราจะเอาไปปลูกเป็น ขยายพันธุ์ไปเรื่อย ปลูกขยายออกมาอย่างนี้นะคะ เราจะเราจะเอาไว้ต้นเดียว ต้นแม่ให้เขาเหลือต้นเดียวอย่างนี้ ลูกเราเอาออกหมดเลย เราจะเหลือต้นเดียวสังเกตจากของเราจะไม่เป็นกอ เราจะเอาต้นแม่ไว้ต้นเดียวเดียว แล้วเขาจะโตใหญ่ อันนี้อันนี้เราก็ ขุดออกไปเหลือต้นแม่นะคะ รอยขุดยังมีรอยขุด เราจะขุดออกไปจนเหลือแต่ต้นแม่นะ อย่างนี้เราก็เพิ่งขุดเสร็จนะ เราเหลือแค่สองต้นแม่ ลูกด้านข้างเราออกหมดเลยนะคะ เราเอาลูกเขาออก แล้วเราก็มายายปลูกอย่างนี้นะคะขยายพันธุ์อย่างนี้ เรามาขยายพันธุ์เรามาปลูกไว้เราลดน้ำเดี๋ยวเขาก็ฟื้นตัวนะ เราจะขุดออกให้เหลือแค่ต้นแม่นะคะเขาจะกอใหญ่ อย่างนี้ก็รอยเราเอาออกนะ เราขุดเอาออกนะคะ ขุดเอาออกไปขยายพันธุ์ที่อื่น อย่างนี้เราก็จะขุดออกนะคะ ให้เหลือต้นแม่ ต้นลูกทั้งหลายเราขุดออกหมดเลย อยู่ที่สวนเราจะ ไม่เน้นเป็นกอนะคะ เราจะเหลือเดียวเดียว เหลือต้นแม่ ต้นลูกเอาออกเขาจะโตใหญ่งามนะคะ ถ้าเราขยันขุดแซะออก บุกเราก็จะต้นใหญ่ต้นงามขยายพันธุ์ได้เยอะด้วยนะคะ พาชมสวนบุกนะคะ อันนี้คือเรา เรามาปลูกใหม่ เราขยายพันธุ์ออกมาเรื่อย เราจะเอาท่อใหญ่ไปใส่หน่อใหญ่ เป็นป่าเลย บุกของเรา แตกกอเยอะเลย เราจะขุดลูกเขาไปปลูกนะคะใครสนใจลูกเขาไปปลูกนะคะ เราขายตามขนาดนะคะ ขนาดเล็กก็ยี่สิบ ใหญ่ขึ้นไปก็สามสิบห้าสิบร้อยแล้วแต่เราขายตามขนาดนะคะ ลูกของเราเยอะมากเราจะทำการขยายพันธุ์นะคะ ใครสนใจบุกหวานไม่คันทานสดได้ ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์แปดสาม หกหนึ่งเจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด โทรมาเบอร์นี้ได้เลยจ้า บุกหวานของเราไม่คันทานสดได้ ปลูกง่ายขยายพันธุ์ได้เร็วนะคะถ้าเราสั่งซื้อไปปลูกแล้ว พอปลูกนานไปเขาแตกกอ แตกกอออกมาเราแนะนำ แนะนำให้ขุดข้างๆออกไปเลย ให้เขาเหลือเฉพาะต้นแม่นะคะ ขุดด้านข้างออกไปให้เขาเหลือต้นแม่ แล้วเขาจะสมบูรณ์มากต้นใหญ่มาก เขาไม่ต้องแย่งอาหารกันนะคะ เขาไม่ได้แย่งอาหารกันเขาจะต้นใหญ่ อย่างนี้เราขุดลูกออกไป ต้นแม่เขาจะใหญ่มาก รอยเราขุดลูกเขาออกไปนะคะ ขุดลูกเขาออกไปส่งลูกค้ามั่งปลูกเองมั่งขยายพันธุ์เองมั่งอย่างนี้ เราปลูกมาขุดขยายพันธุ์เองนะคะ ขุดออกมาจากต้นแม่ เราก็จะมาปลูกอย่างนี้เหี่ยวหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็ฟื้นตัวนะคะ เขาเหี่ยวเขาเหี่ยวเขาแห้งไปเดี๋ยวเขาก็แทงหน่อใหม่ไม่ต้องกลัวปลูกเป็นพืชปลูกง่ายไม่ตายนะคะ เราจะขยายพันธุ์กันนะคะบุกหวานไม่คันทานสดได้